สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราคนเลี้ยงแพะ วันนี้เราจะพาไปดู รูปแบบการเลี้ยงแพะ ในแต่ละฟาร์มว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ในแต่ละฟาร์มก็จะมีรูปแบบการเลี้ยงแตกต่างกัน หลักๆก็จะ เลี้ยงแบบปล่อย หรือเลี้ยงแบบขังคอกนะครับ การเลี้ยงแพะแบบปล่อยหรือไล่ทุ่ง มักจะปล่อยช่วงเวลาเช้าหรือกลางวัน ไม่ควรปล่อยตอนเวลาฝนตก อาจจะทำให้แพะเราไม่สบายหรือเป็นไข้หรือเป็นหวัดได้ การเลี้ยงแบบนี้เป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากในบ้านเรา เพราะเป็นการเลี้ยงที่แบบประหยัด ข้อดีของการเลี้ยงปล่อยหรือไล่ทุ่ง ทำให้เราลดต้นทุนได้ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในแต่ละวันได้นั่นเองนะครับ ต่อไป การเลี้ยงแบบขังคอก การเลี้ยงแบบนี้จะขังแพะไว้ในคอก ซึ่งจะมีแปลงหญ้าไว้ให้แพะกินบ้าง และในคอกควรมีน้ำไว้และอาหารข้น ไว้เสริมบำรุง ซึ่งการเลี้ยงแบบนี้จะเป็นการเลี้ยงที่ใช้ทุนที่สูง และในทุกๆเช้า ก็จะต้องออกไปตัดหญ้าหรือกฐิน ไว้ให้กิน ข้อดีของการเลี้ยงแพะแบบขังคอก การเลี้ยงแบบขังคอก มีผลให้ค่าเฉลี่ยอัตราการเจริญเติบโต วันต่อวันสูงกว่าการเลี้ยงแบบปล่อยหรือแบบไล่ทุ่งนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเลี้ยงแพะของชาวเกษตรกรแต่ละท่านนะครับ ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ พวกเราคนเลี้ยงแพะก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้คนเลี้ยงแพะของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ